PEA ทำอะไรแล้วเอาจริงค่ะ ล่าสุดมุ่งพัฒนาสำนักงานการไฟฟ้าไปสู่การเป็นสำนักงานสีเขียว จนได้รับรางวัล Green Office ระดับดีเยี่ยม ไปติดตามบรรยากาศการเข้ารับรางวัลและรายละเอียดกิจกรรมนี้กันค่ะ
นายกรัฐมนตรีมอบเหรียญทองระดับดีเยี่ยมสำนักงานสีเขียวแก่ผู้ว่าการ PEA เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานมอบโล่พร้อมเกียรติบัตร รางวัลสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office ในระดับดีเยี่ยมหรือ G ทอง เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมไทย และวันอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แก่นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการ PEA ณ อาคาร Impact Forum ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้จัดงานดังกล่าวภายใต้ชื่องาน รักพ่อรักไทยในหัวใจสีเขียว เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษาสำหรับสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้รับรางวัลสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office ในระดับดีเยี่ยมหรือ G ทอง จำนวน สิบสอง สำนักงานด้วยกัน โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ได้คะแนนประเมินสูงที่สุดของประเทศ ถือเป็นความสำเร็จของ PEA เพราะรางวัลดังกล่าวถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับพลังงานและสิ่งแวดล้อม
ครับเราให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอดนะครับ โดยเฉพาะ Green Office นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราส่งเข้าประเมินนะครับทั้งหมดสี่ สี่แห่งนะครับ คือ สี่ ภาค ปีนี้เราขยายผลมายัง สิบสอง เขตของเรานะครับ ก็ สิบสอง สำนักงานนะครับ ส่วนปีถัดๆไปเนี่ยเราคิดว่าเราจะส่งให้ครบทุกจังหวัดนะครับ เราจะขยายผลไปให้ครบทุกจังหวัด เจ็ดสิบสี่ จังหวัดนะครับ